ค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม รัศมีจะมาเล่าเรื่องคาถานะคะ คาถากันผีหลอก หรือคาถาทำให้ผีกลัวนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ คือคาถาเนี้ย รัศมีได้ยินคุณอานะคะ ท่องคาถานี้ รัศมีก็เลยจำได้ค่ะ เมื่อสมัยที่รัศมีเป็นเด็กตัวเล็กๆ อายุ 3 ขวบ ฟังนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ โอมจังงัง มหาจังงัง ผีสาจจังงัง ตะลังกัง หนีกระเจิง โอมจังงัง มหาจังงัง ผีสาจตะลังกัง หนีกระเจิง มึงต้องกลัวกู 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 มึงไป ก็คือเราไล่ผีนะคะ ให้ผีมันกลัวเรา มึงไป มาทางไหนก็ไปทางนั้น เราท่องไล่มันเลย ก็ได้ยินคุณอาเขาคุยกันกับพวกเพื่อนๆค่ะ คือพูดเรื่องผี รัศมีก็ไม่ได้ตั้งใจแอบฟัง แต่พอดีได้ยินก็จำได้นะคะ ก็เวลาไปอยู่โรงแรมมืดๆอะไรหรือกลัว ก็ท่องไว้ก่อนค่ะ ผีสัตว์มันจะจังงั่งกลัวเรา เราไม่ต้องไปกลัวผีนะคะ ให้ผีมันกลัวเรานะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ